นิดเดียว น้องใจเย็น
ดึงขึ้นไหม เอางัวขึ้นมาแล้วเจ้าของก็ไม่มีดูแล้วเอาต้องเอาไปเลี้ยงกันเองอะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ช่วยชีวิตวัวที่จมอยู่ในโคลนโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางแก้วพร้อมทีมงานเข้าช่วยเหลือวัวที่ติดอยู่ในหนองน้ำหลังจากได้รับแจ้งเหตุจากไรเดอร์หนุ่มว่าได้ยินเสียงวัวร้องอยู่ในหนองน้ำบริเวณถนนทางเข้าทุ่งทะเลหลวงช่วงศูนย์อนุบาลบ้านแควเมื่อกู้ภัยมาถึงก็พบว่างัวเพศเมียสีน้ำตาลจมโคลนอยู่ครึ่งตัวไม่สามารถขึ้นมาได้ผู้ที่พบเจอคนแรกคือนายธันวเทพมนตรีอายุ 44 ปีซึ่งเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาทำธุระส่วนตัวได้ยินเสียงวัวร้องจึงเดินไปดูก็พบว่าเจอวัวตัวนี้ติดอยู่ในโคลนถ้าสังเกตเห็นจะพบว่าวัวมีอาการอิดโรยอ่อนเพลียและหิวในที่เกิดเหตุไม่พบเจ้าของจึงเข้าไปช่วยกันใช้มือขุดโคลนออกแต่ก็ไม่สำเร็จครับจึงได้นำหญ้ามาให้วัวกินและประสานงานไปยังสมาคมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์เชือกและรถไถเพื่อที่จะนำมาช่วยดึงวัวขึ้นออกมาจากโคลนแต่ด้วยความลำบากบริเวณนั้นเป็นหนองน้ำและเพิ่งจะแห้งลงไปครับทำให้ดินบริเวณนั้นเป็นดินโคลนสามารถยุบตัวได้ตลอดเวลาต้องใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงจึงนำวัวเคราะห์ร้ายตัวนี้ขึ้นมาได้จากการประสานงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามเจ้าของวัวจนทราบว่าเจ้าของวัวนั้นคือพันตำรวจโทชูชัยจำรัดศรีสังกัดภูธรจังหวัดสุโขทัยอายุ 59 ปีครับก็ได้เล่าให้ฟังว่าตัวเองนั้นได้เลี้ยงวัวอยู่ 2 ตัวเลี้ยงไว้บริเวณหน้าสำนักงานอัยการสุโขทัยทุ่งทะเลหลวงส่วนวัวตัวนี้ชื่อเจ้าน้ำแดงอายุ 2-3 ปีเพศเมียได้ออกจากฝูงไปประมาณ 6-7 วันแล้วครับโดยเจ้าของเองก็ได้ติดตามหาทุกวันตามหาตามฝูงวัวที่ใกล้เคียงเนื่องจากกลัวว่าเจ้าน้ำแดงจะติดฝูงอื่นไปซึ่งเจ้าน้ำแดงตัวนี้เคยหายออกจากฝูงไปแล้ว 1 ครั้งครับแล้วหายไประยะ 6 กิโลเมตรเจ้าวัวตัวนี้ชอบเดินไปเรื่อยๆครับแต่เมื่อพอรู้ข่าวว่าเจอวัวแล้วบอกเลยครับว่าเจ้าของนั้นสุดดีใจมาก